โอ้ยคักคักคักเฮ้ยบักไงก็มีครับวันนี้ เว้ย พูน เฮ้ย จัง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง YouTube ช่องกองปลาปลาครับมื้อนี้ผมจอมยุทธเสียลงเป่าพามาเล่น เขื่อน เซบก เขื่อนเซบกนี่อยู่อำเภอ ดอนมะแดงแล้วก็ระหว่างดอนมะแดงกับ ตะการพืชผลแล้วก็พะนา ครับผม ตอนนี้ประตูน้ำเพิ่นรู้สึกว่าจะเพิ่นซ่อมแซมประตูน้ำครับน้ำมันก็เลย ไหลลงมาแห้งแน่ เดี๋ยวผมจะพามาเล่นน้ำ พี่น้องสะดุ้ง ไปเลยครับช็อตแรก ช็อตแรกของเฮาพูนพูน โอ้ยเต้นดอกสะดุ้งสองเส้นครับ สะดุ้งสะดุ้งน้อยสองเส้น แม่ของตามาเนี่ยเนาะ เห็นเนาะ ปลาขาวหน่อย ปลากุ้มปลาขาวปลาสอย ของดีได้เห็ดปลาแดก ช็อตสองครับพี่น้องโอ้ย ช็อตที่สองพุ่นยังขาวที่ไปทั้งพุ่น <laughs> สองเส้นกะ แต่ว่าปลาที่เป็นรุ่นสองเส้นครึ่งอยู่เลยครับ สะดุ้งเล่าสองเส้นอยู่ โอ้ยคักคักคักเฮ้ยบักไงก็มีครับวันนี้ เว้ย พูน เฮ้ย จัง
โอ้ย
ของจ้อยวันนี้โอ้ย เสียดายดิ พูดครับขนาดของนี่นี่โอ้ยกันว่าของจะได้หลายกว่านี่ โอ้ยเสียดายเนาะเนี่ยเนาะ กันว่าของจะได้หลายกว่านี่ทำที่นี่
นี่ละของตะข่าย
โอ้ย
มุนออก แบบขาลงเนี่ย
บาทที่สามครับ ปกติเขื่อนนี่นี่มีปลาดุกมูลเลยครับปลาดุกมูลก็สิมีพ่ออยู่แถวๆนี้แหละครับ ขึ้นไปสูงกว่านี้ก็บ่มี ขึ้นไปยะโส ร้อยเอ็ด ขอนแก่นกาฬสินธุ์จะบ่มีครับปลาดุกมูลจะมีเยอะแถวนี้ แซ่บครับปลาปลาดุกมูลนั่น แต่ว่าตอนนี้เขาเบิ่งปลาสอยกับปลากุ้มไปซะก่อน ปีนี้ยังบ่ทันได้พอ อ้าวแม่จัดมา จักดอกชุดใหญ่ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยคักของเราอีหลี พูน อุ้ย ดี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  ฝุ่นยังไหลลงมาเอาท่านเบิดครับมันเข่าตา ท่านสองเส้นเครื่องกันน่าจะ โอ้สองเส้นเครื่องทางสิเอายากไหมทางสิ ซุปซุปโตเลยครับถ้าสองเส้นเครื่อง
โอ้
อ้าวของอีกแล้วครับดอกที่หกของแล้วโอ้ยผุ่นทั้งผุ่นเต้นสวดเลยครับ
กิน
โอ้ย วัติภาพมาเบิงบาทที่หกของจ้อย เรากำลังทำการปลด <laughs> ตะไคร้เลยเนาะแม่เนาะ
อาบน้ำนะอาบน้ำฮ้อนฮ้อน
ข้างล่างจะเป็นตะไคร้ครับก็เลยมีการของในจักหน่อยเอารอเบิ่งบาทที่เจ็ด มันเมื่อย ขี้ข้านปลด โอ้ บาทที่เจ็ดนี่ บ่ถือถือสามตัวครับเนื่องจากมันของเมื่อกี้นี่ เราลงไปในน้ำ มาเอามาชมบาทที่แปดกันครับบัดนี้ สิว่าเบิ่งจัก สิบยก ไอ้บาทที่แปดของอีกแล้ว เอ้ย ลงอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย มันกำลังดีบาทที่แปดละของเรา เราพึ่งมาเลยครับแต่ก็ได้ปลาหลายได้เห็นบ่พี่น้อง ปลาพอดีตากแดดครับแดดเดียว ทอดกับกรอบๆใส่บักแตงตำบักแตงตำบักฮุงอุ้ยหรือว่ากินกับแก้ว แซ่บครับแซ่บ เอาเราเบิ่งบาทที่เก้ากัน อ่ะมาลุ้นกันครับสำหรับบาทสุดท้าย ก่อนสิจากลาก็ถือว่าปลาดีครับ ถ้ายกอยู่บนมือก็ได้อยู่บนมือแล้วครับ ขั้นบ่ยกก็อาจจะบ่ได้ <laughs> แต่ว่าค่อนข้างยกที่ลำบากแน่นอนครับ มันของเนื่องจากว่าพื้นมันเป็นตาข่าย แล้วก็จะมีไม้แน่ ตอนนี้มีจอกมาพร้อมครับ ตอนนี้จอกไหลออกมาพร้อม ของอีกแล้ว โอ้โอ้ยน้องเหรอของอีกแล้วครับ ตานาย อ้าวแถมอีกบาทหนึ่ง บาทสุดท้ายท้ายสุดได้บ่ได้เฮากะเมื่อเออจังสิได้แหม เอออุ้ยอ่ะ เต็มสัตว์มันลงมา เบิ่งกับปลาซิวอ้าวตัวนี้มา ปล่อย มันสิเน่าก่อน โอ้ยครับพี่น้องอันนี้คือปลาซิวอ้าวครับ เสียบเลยครับปลาซิวอ้าวนี่ ขายกันโลละสองร้อยบาท ประมาณนี้ครับ นั่น อ้าวเป็นอันว่า คลิปนี้เฮาจบเพียงแค่นี้ครับ มื้อนี้จะได้กับฝากติดตาม ทางช่อง YouTube กองปราบปลานำแล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook กองปราบปลาคือกันครับอันที่มีรูปปลาตัวสีเขียวๆล่ะครับ ผมจอมยุทธเสี่ยวลงเป่า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ